Hello guys สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบว่าตัวผมตอนเนี้ยยังอาการไม่ค่อยดีคงที่เท่าไหร่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เพราะว่าผมอยากจะทำต่อนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอเคขึ้นระดับนึง แต่ยังไม่โอเคขนาดที่ว่าผมสบายดี ผมไม่กล้ารับการหรอกว่าตัวเองสบายดีนะ ก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับ ให้ผมผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ ว่าเนี่ยสบายมากเลยรู้สึกไม่สบายตัว แต่ผมก็ยัง <coughs> ขอสักหน่อยแล้วกัน โอเคสำหรับเกมวันนี้ที่ผมจะมาเล่นนะ A Story About My Uncle คือเรื่องราวเกี่ยวกับลุงของฉันนั่นเองนะครับ ก็ประมาณ ผมก็เคยเล่นมานิดหน่อยนะ ผมจำไม่ได้ละโอเคงั้นเริ่มใหม่แล้วกันโอเคผมก็เริ่มใหม่นะ
Dad?
พ่อ
Aren't you sleeping yet? It's time for bed, honey.
อ่า เธอหลับยังนี่มันทำถึง
Dad, I can't sleep.
ได้น้อยนะ พ่อ ผมหลับไม่ได้
Can you tell me a bedtime story?
พ่อบอกเรื่อง ราว
All right. What do you want to hear?
ได้จะจะฟังอะไร
Something,
อะไรก็ได้
something about an adventure.
อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการผจญภัย
Hmm. I think I know just the thing.
พ่อคิดว่า พ่อรู้นะ พ่อพ่อรู้นะว่าเรื่องอะไร
When I was your age,
ตอนที่พ่ออายุเท่า
my biggest dream was to follow my Uncle Fred
ลูกนะ ความหวังยิ่งใหญ่ ของพ่อคือตามตามคุณ ลุงเฟรด
on one of his adventures around the world.
ไปการผจญภัยในโลกของเขา
One day, he disappeared.
วันหนึ่งเขาก็หายตัวไป ลุงเฟรดหายตัวไป อ้าวเดินได้เหรอ W A S D Look around
I stepped into the lobby of my uncle's house.
ฉันเข้าไปที่ ล็อบบี้ของ
It lay just across the hill from where I lived with my mother, your grandmother.
ฉันเอ่อพ่ออาศัยอยู่กับ
She had tried to keep me from going, but
แม่ ของลูกแล้วก็ยายคุณยาย
I wanted to see, see if Fred was home yet from his latest adventure.
ฉันต้องการที่เห็น การผจญภัยครั้งล่าสุดของเขาครั้งล่าสุดของเฟรดนะฮะยังแปลโคตรพูดโคตรไวเลยแปลไม่ทัน โอ้เบอร์นี่ออนเดอะอะไรเนี่ย แปลว่าอะไรวะ มองไม่ชัดว่ะเฟรดเฟรดินานเฟอร์ดินาน อ๋อ ลุงชื่อเฟอร์ดินานป่ะ ลุงลุงของพระเอกครับ ของตัวเอกของเราชื่อคือเฟรดอ่ะเรียกเขาสั้นว่าเฟรดอ่ะ คุยโทรหาลา คุยเกี่ยวกับฟันอะไรวะน่ะ ฟันไทม์ไฮเฮียอันนี้ลุงอยู่ปารีสโอเค โอ้หน้ากากหน้ากากเทนงูด้วย หน้ากากอะไรไม่รู้เยอะเลย <laughs> อันนี้คือเป็นของเราวาดแน่ๆเลย To Uncle Fred อ่ะ เออ ใช่ใช่ใช่อย่าลืม <laughs> อย่าลืมเทิร์นวาวตัดเอ้ยอีเตอร์เอใช่ไหมสิไปเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะ จากจากรักจากมาละมาล่าเฮ้ย ไฮไลท์
My uncle used to send me postcards from his long journeys. Greetings from Nepal, Galapagos,
จากเนปาลกาลาปาโกส
Kilimanjaro, the Amazon River.
ที่เจมันโลอ่าอเมซอนแม่น้ำอ
This was the first time he had left without a word, without sending cards.
เมซอน ลุงไม่ส่งอะไรมาเลยใช่ เหมือนประโยคเมื่อกี้มันบอกประมาณว่าอ่าลุง ตอนแรกลุงก็ส่งโปสการ์ดมามาให้ มาให้กับอ่ากับตัวตัวพ่ออ่าหมายถึงตัวพระเอกนะฮะ ตัวเอกของเรานะฮะแล้วก็หลังจากนั้นคือเขาเริ่มไม่ส่ง ไม่ส่งโปสการ์ดมาเลย
I had visited Uncle Fred's house countless of times,
พูดอะไรเนี่ย
but in the locker, which usually was closed, I found something I hadn't seen before. It was an adventure suit.
มันคือ
It resembled the one that Fred used,
ที่ สูตร ที่
but
ลุงไปใช้มันเล็กมาก
smaller in size.
ก็คือมันบอกประมาณว่าตอนที่เข้าไปในที่ทำงานของลุงเฟรด ก็เห็นตู้ล็อกเกอร์มันเปิดอยู่ครับก็เป็นชุดเป็นเจอสูตรที่คุณลุง นั่นเองน่าจะประมาณนี้นะครับ
Curiosity got the better of me, and I tried it on.
พ่อก็ลองใส่ดู
It fit like it had been custom made for me.
แล้วมันพอ แล้วพอใส่ดูมันพอพอดีกับตัวพ่อ พ่อทำให้พ่อรู้ว่ามันมันทำมาเพื่อพ่อ เฮ้ย เหี้ย
The most mysterious room of my uncle's house was the observatory.
ในห้อง ที่ลึกลับที่สุดของ ในบ้าน
There he kept his newest experiments, and right now it held a pad used for disposing of garbage. Uncle Fred had warned me
เย้
not to touch any of his things,
ขึ้นเว็บบอกเตือนเตือนพ่อว่าว่าอย่าไปแตะอะไรก่อนที่
but, as I said, I was a curious child.
ที่สั่ง แต่แต่โตมันคือคือแบบว่าเขาเตือนว่าอย่าไปแตะอะไรแต่กูไม่ฟังไงกูเด็กซน เอ๊ะอะไรอ่ะน่าสนใจจังสิ เอ๊ะเอ๊ะวัด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ เอ็ม โอ้ชิต อู้ อะไรก็เนี่ย โอ้โห บินสู่ท้องฟ้าโอ้เน่ ล่องลอยสู่อวกาศว้าว A story about my uncle เรื่องราวเกี่ยวกับลุงของฉัน นั่นเองนะครับเปิดไตเติลมาได้สวยครับ มันมันให้ให้ feel แบบหนังหนังอบอุ่นครอบครัวแนวครอบครัวยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์อะหนังผจญภัยอะเออ โอ้ เหี้ย
I landed with a crash, but thanks to the suit I wasn't hurt.
เพราะว่า แต่เขาต้องขอบคุณสูตร
I had no idea where the pad had taken me,
ทำให้ฉันไม่เจ็บ ปวด ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันอยู่ที่ไหน
but back then,
แต่ก็
I didn't care so much about where I was going
แต่ฉันไม่สนหรอกว่าฉันจะไปไหน
or how I would get home.
อ๋อหรือว่าฉันจะกลับบ้านได้ไง อ้าว อันนี้เนี่ยลุงลุงไม่ได้มาถึงแน่นอนเลยเนี่ยในยาสีฟันเนี่ยมีข้าวมีอาหารด้วยเนี่ยในกระป๋องเนี่ย ไปเยอะเลย โอ้อะไรเนี่ย ตีสองสามสิบหกนาที ตีสองสามสิบหกนาทีโอ้โหเชี่ยโดดได้ไกลมาก save อ๋อนี่คือ save ใช่ไหม
The suit protected me from falls on the ground, but not in water. I couldn't swim with this thing on.
แต่ไม่ใช่ใน น้ำ
Best be careful.
ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ต้องต้องระวังให้ดีอ๋อนี่คือเหตุผลคือถ้าเราตกน้ำไปเรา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 ว่ายน้ำไม่เป็นนี่เองก็คือเหตุผลที่เราเตะน้ำไม่ได้นะฮะ โอเค <coughs> ก็คือมันบอกว่าเสื้อเสื้อสูทอ่ะมันปกป้องฉันจากจากการกระแทกลงพื้นแต่ไม่ปกป้องจากน้ำ นั่นเอง เฮ้ย จ้ะ อ๋อ
I was sure that someone had been here before me. Someone had built these bridges and carved these symbols, but who?
เกือบเกือบ ฮึบ
Where were they now?
โอ้เชียเชียมัวมัวมัวแต่สงกรานต์อันนี้ไม่ได้ดูเชีย เฮ้ยอ๋อ ว้าวถึงแล้ว เอาเชียกดพิษ ลงน้ำไป ชาร์จก่อนเออชา เฮ้ยชาอุ้ยเกือบไม่ทัน เฮ้ยอ้ากูเลย อ๋อฮามสปินน่ะ ไอ้เชี่ย <laughs> กูตกกี่รอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอเค แค่โดดสูงๆก็พอมั้งประจำพอ โอเคถึง อ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยเลยเลยเลยไอ้สัตว์กูลืมโทษอ้า เหี้ยกูไม่เหมาะกับด่านนี้จริงๆว่ะ เฮ้ยถึงแล้วเหรอ โอเคเราลงลงนู่นโอเค อึ๊บ เกวิ่งธรรมดาก็พอว่าไม่ต้องกดใช้ซูเปอร์ก็ได้น่าจะไหวอยู่ โอเค ปึ๊บ เอ้ยไอสัตว์เลยเอาได้อยู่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 ก็เฮียแล้ว ได้ก็เฮียแล้วโอ้เอาชีด ไอเฮียกูว่ากูเจอจุดอ่อนตัวเองอันใหม่ละ โอ้ย ฮึบ กูเจอจุดอ่อนตัวเองอันใหม่ละไอ้เฮียกูโดดไม่เก่งเล่น platform ไม่เก่งเลย โอเค ฮึบไม่ถึงแน่เลยเฮียเอ้ยคำนวณพลาดโน เฮียกูจะผ่านไหมเนี่ยชาติเนี้ยไอ้เฮีย <coughs> กูจะบ้าตายอ่ะ ชาตินี้จะผ่านไหมเนี่ยแม่ง เก้าเกือบเก้านาทีแล้วยังไม่ผ่านนาทีเลย นั่นกูว่าแล้วไอ้เหี้ยไม่ถึง คำนวณพลาดอีกแล้วกูเอ้ย อีกเก้าสิบนาทีนี้ไม่เป็นไรครับผมยังไม่ชินกับการเล่นอ่าอันนี้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้เราก็ต้องคำนวณดีๆ คำนวณจากระยะห่างของตัวเกาะกับเกาะนะฮะ โอเค ปึ๊บ ถึงไหม โอ้โหไม่ถึงกูต้องไป คือผม โอเคไม่ใจร้อนละกูไม่ใจร้อนละ ไม่ใจร้อนละไม่ใจร้อนละ รอให้มันมาใกล้ๆ ปึ๊บ โอเค ตอนที่วิ่งแล้วโดดอะมันมันควบคุมทิศทางไม่ค่อยได้ครับ รอให้ถึงตรงนู้นแล้วกันไม่ไม่โดดละ เสียเวลาชิบหายเลยอยู่ตรงนี้เองนานเกิน เอ๊ะ ปึ๊บ โอ้โหยังไม่ถึงอีกเหรอ ปึ๊บ ถึงไหมถึงถึงถึงโอ้ยเหี้ยเอ้ย โอเคปึ๊บ ตรงนี้แหละถึงแล้วเรียบร้อยโดดแล้ววู้ ในสุดกูผ่าน อืม โอเค รู้จักประโยคเรื่องราวเหมือนแบบเราไปเจอสิ่งมหัศจรรย์ เฮ้ยอะไรอ่ะ
The power core I found activated the suit's grappling device when I picked it up.
เออเพราะว่าคือที่ที่พ่อเจอมัน มันมันจะเป็น ไม่
It must have been left here by my uncle.
ติดตั้ง เออติดตั้งตัวของ grappling hook ฮึบอ่า โอ้ยสไลด์โหด
The grappling device left a sort of symbol everywhere I grappled.
ถ้ามันเจอสัญลักษณ์อะไรที่พ่อพ่อสามารถเกาะได้ตามตามสัญลักษณ์
I noticed similar symbols already there in the cave,
ซึ่งมันอยู่ในในถ้ำอยู่แล้ว
and I was getting more and more certain that this place was where Fred had gone.
ไม่รู้ว่าเออแปลยังไงดีวะประโยคเมื่อกี้มันแปลยังไงดีเหมือนประมาณเหมือนประมาณว่าเรายิ่งยิ่งค้นลึกเท่าไหร่เร็วพ่อก็ยิ่งรู้ว่า Uncle Fred อะอยู่ที่นี่แต่ไม่รู้เขาเขาอยู่ไหน ปึ๊บ ถึง เออ ปึ๊บ อย่า อย่า เชี่ย โอ้ อะไรอะ ตรงนั้นมีอะไรวะวะ ตรงนั้นเหมือนเหมือนมีอะไรเลยอะ ปึ๊บ ดูดิ ไม่ทันไอ้เหี้ย ตกน้ำเยอะกู ปึ๊บ อือ ฮึบ โอเค เรื่องงานคืออะไร
I found a strange gizmo,
ก็ คืออ่าพ่อเจกิสโมแล้ว
some sort of
ก็มันเป็นเครื่อง
measuring tool that Fred must have built.
วัดมือวัดที่เป็น
It seemed to be done measuring, though,
ที่ลุงเฟสเขาทำขึ้นมา
so I took the results to give to Fred.
ฉันพ่อก็เลยหยิบเอ่ออันนี้ให้ให้ลุงเฟส แค่ถึงนะ เตรียมตัวเลย ไอ้ ถึงถึงโอเค อู้ว้า เรียบร้อยถึง combine power jump grappling hook กระโดด โอ้ ฮึบ โอเค ผมว่า combine ระหว่าง power leap แล้วก็ grappling hook แล้วอ๋อ ก็คือกดที่ ขวา
The adventure suit was fantastic.
วิ่ง ปุ๊บโดดแล้วก็
By combining a power leap with a grapple,
ยิงโอเค
I could fly long distances through the air at great speed.
เริ่มทำ นานเริ่มทำ นาน ครับ แล้วพ่อก็เหมือนจะเล่าประโยคว่ามันเวลาที่พ่อวิ่งแล้วก็กดใช้คอม combo กับการ grappling hook ก็คือการเกาะนะครับมันเขาบอกว่ามันมันทำให้ได้ความเร็วที่สูงมาก น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะ กูไม่น่าพลาด ฮึบ เอ้ย โอ้โหโคตรเร็วอะ ถึงปะวะลองดูก่อน สั้นๆอ๋อ ตัวสั้นๆก็นึงไอ อ๋อแปะสัญลักษณ์ได้โอเค ไม่รู้ อ๋อก็คือ เราสามารถเกาะที่ไหนก็ได้เหรอ แล้วมันทิ้งตามสัญลักษณ์ไว้แสดงว่าลุงเฟสอะ ลุงเฟสเขาทิ้งสัญลักษณ์ไว้ให้เรารู้ตำแหน่งว่าเราจะเขาจะไปไหนอะไรเงี้ยใช่ใช่นะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ ระหว่างที่คุณแกไปพบอ่า ไหนนะ move object อ๋อก็คือเราใช้ grappling hook อ่ะเราก็ตาม object ไปด้วยใช่ไหม โอเค เอ เอาละขอดูหน่อยสิ อ๋อเดี๋ยวนะต้องต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่งโอเค ชาร์จสามสองหนึ่งวิ่งเอ้ยอย่า อึบถึงโอเค ต่อไปเหรอ ไหนต่อวะ เนี่ยป่ะ นี่ไงใช่จริงๆด้วย โอ้ อะไรวะเนี่ยแปลก ไปก่อน ปึ๊บ โอ้ถึงไหมถึงโอเคถึงอยู่ ใช่ เอาละต่อไปตรงนู้นเหรอใช่ไหม ใช่บอกว่า รู้ละวิ่งละ ปึ๊บ ใช่เฮ้ แล้วก็ ดูนั้น เราต้องดูสัญลักษณ์ <coughs> การผจญภัยที่เหลือเชื่อจริงๆ โอ้ my god เฮ้ย โอ้ ถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงอะไรไม่หินลอยเพียบเลย เฮ้ยเชี่ย ไอ้สัตว์ เย้ยกูวิ่งวิ่งเลย วิ่งไม่ดูเลยกูอะ เฮ้ย ได้พลังงานมาอีกอันนึง นี่แหละฉันสามารถได้สองสองทีแล้ว ปึ๊บเอาเฮียแล้วลาก่อน ปึ๊บ โอเค เริ่มชำนาญเริ่มชำนาญ มีไม่ชินบ้าง ไอ้ตรงตรงแขนนะครับมันบอกว่าตรงแขนเราเป็นการบอกพลังงานว่าเราสามารถใช้ได้ประมาณกี่รอบ ต่อครั้งหนึ่ง ปึ๊บ นะถึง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 เอ้ยแมงกะยากจริงๆเอาซะผมไม่แน่ใจเลยว่ามันถึงไม่ถึงกันแน่เนี่ยข้างล่างคงไม่มีอะไรเนาะบันไดเหรอน่ามีอะไรปึ๊บโอเคถึงปึ๊บโอเคเรามาถึงแล้วครับนี่อะไรอ่ะอุ้ยฉีกไปให้ลุงครับฉีกไปให้ลุงรอรอหินเย่เสียวเสียวนิดนึงเอออ๋อผ่านละแหมเราก็ได้เออได้เล่นเกมชิวๆอย่างนี้ก็ก็ดีนะมันเกมสบายๆดีครับมันแค่ platformer แค่ต้องใช้สมองนิดหน่อยวันนี้แหละกูว่าใช้เยอะอยู่อะเกียร์นาบอกกันพาผมไปพาผมไปอุ้ยคำนวณพอดีเป๊ะเอาเชี่ยอะไรอ่ะอู้เจอสลัก
Did you ever see any of Fred's experiments yourself?
เจอไหมใช่
Yes, I actually helped him collect samples for his research sometimes.
พ่อช่วยเขา สะสม <coughs> ตัวอย่าง
To learn about them?
That's right.
ใช่ แล้ว
We found all sorts of things.
เราเจอบาง
One time we went to the forest and found a small pool of water that was full of eggs.
อย่าง จะเจอไข่ เต็มไปหมดเลย
Eggs? Were there chickens in the forest?
ไข่เหรอ เดี๋ยวมีไก่อยู่ใน
No, not chicken eggs.
ใช่ไม่ใช่ไข่ไก่
These were small and
มันเล็กเล็กคล้ายกับเจลลี่แล้ว
jelly-like.
ก็มีเป็นพันมีเป็นร้อยเลย
Hundreds of them. Fred told me that they were frog eggs.
เวส เวส ลุงเวสบอก พ่อว่ามันคือ
He was in for a surprise, though.
ไข่ของกบ
Guess what happened?
What? What happened?
เกิดเกิดอะไรขึ้นนะ
Well, we took some eggs back home, and one day Fred woke up with bites all over his body. Turns out it wasn't frog eggs after all. It was mosquito eggs.
มันไข่เนาะมันไม่ใช่
Oh, poor Fred.
ก็คือรอยโดนกัดเต็มไปหมด
I know.
เลย
He did find real frog eggs eventually.
อ่า
He told me that they were very, very special, but I don't know
โอเค เขาทำงานที่ อะไรที่พิเศษมากถ้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคือเหมือนประโยคเมื่อกี้เป็นเหมือนอาการบอกเล่ากับลูกลูกลูกว่าคือพ่อพ่อก็ไปเก็บตัวอย่างไข่มามันมีร้อยฟองแล้วก็ตอนตอนเช้ามาลุงปี๊ดอะตัวตัวแบบโดนมีรอยกัดก็คือมันไม่ใช่ไข่กบมันคือไข่ยุงนะ
what happened to them.
<laughs> โอ้ยลุงเฟสน่าสงสารจังเลยครับก็ประมาณนั้นเองนะฮะ part แรกของนานๆหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ เอ เอาละเอาไม่ทัน อ่าเอ้ยมามาเข้ามาแล้ว อือ เอได้อยู่ <coughs> ปึ๊บโอเคสบายขึ้นเยอะเลยพอมีสองหลอด ปึ๊บ ครับ เราเหมือนเหมือนเจอหมู่บ้านแล้วเนี่ย
Hmm, these blue lights.
แสงสีฟ้า นี่
Did Fred put them here?
ลุงเฟซเขาเอามาที่นี่นะหรือว่าทาง
Or was somebody else here as well?
ว่าใครบางคน โอเค <coughs> โอเคครับงั้นก็ท่านผู้ชมครับผมขอตัด part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็น part เป็นเกมที่ใช้ได้นะครับสนุกมากเลยนะเป็นเกมผ่อนคลายที่ได้ดีมีใช้สมองนิดหน่อยครับก็สำหรับ part นี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่าหวังว่าตัวผมนั้นสามารถสบายสบายดีขึ้นแล้วไม่เป็นไรมากนะครับ สำหรับ part นี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ See you next time bro เจอกันใหม่นะจ๊ะ